ทำอะไรดีน้าถึงได้เงินเยอะๆ ถ้าคิดแบบนี้นะครับก็ผิดแล้ว เพราะว่าทุกอย่างในโลกใบนี้เนี่ยมันอยู่บนพื้นฐานของเหตุผลและความเป็นจริงที่ว่า ทำอะไรก็ได้ตามนั้นนะครับ ลงทุนมากก็ได้มากพอประมาณนะครับ ลงทุนน้อยเนี่ยก็ได้น้อยไม่แปลกนะครับ แต่ถ้าลงทุนน้อยแล้วอยากได้เยอะๆ แบบนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นเหยื่อกับคนที่ไม่ประสงค์ดีได้นะครับ ดังคำที่ว่าอย่าไปอยากได้ของใครจะเสียของเรานะครับ วันนี้ก็พามาพบกับบ้านลูกค้ากลุ่มนี้นะครับ ที่ต้องเรียกลูกค้าชุดนี้ว่าเป็นกลุ่มเนี่ยก็เพราะว่า เขามากัน 3 คนนะครับ ได้แก่คุณหนึ่ง คุณเอ แล้วก็คุณลุนะครับ มาจากจังหวัดอุทัยธานีนะครับ ที่เดิมเนี่ยทุกท่านเนี่ยมีกิจการอยู่แล้ว แต่ยังมองหาช่องทางทำธุรกิจอยู่เพิ่มเติมนะครับ จนมาเจอกับธุรกิจทอถุงมือกับชินะซัพพลาย แกเข้าใจระบบและพึงพอใจกับผลตอบแทน และมองโอกาสในการเติบโตออกนะครับ เพราะว่าแกเคยผิดหวังกับธุรกิจที่เคยลงทุนมาก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็ธุรกิจทอถุงมือกับชินะซัพพลายของเราเนี่ย เราก็ไม่เคยขายฝัน เราขายระบบ เราขายวิธีการ เราแนะแนวที่สำคัญนะครับ ผลตอบแทนช่วงที่ยังหาตลาดไม่ได้เนี่ย มันสมเหตุสมผลนะครับ ยังไงก็ฝากชินะซัพพลายไว้ด้วยนะครับ ทอถุงมือกับชินะซัพพลายทำง่ายๆที่บ้าน ไม่ต้องเหนื่อยทำการตลาด ก็ขายได้นะครับ ขอบพระคุณลูกค้า 3 ท่านนี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ